ครับขณะนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านนะครับ คุณออปโป้ที่บ้านตากลางสุรินทร์จำหน่ายวัตถุมงคลของขลังช้างคนก็ไปบูชาไม่สนใจว่าเป็นของช้างเชือกไหนเผือกหรือไม่เผือก นะครับในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นแหละพี่น้องนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าคน ขี้อิจฉาริษยาเนี่ยมันเยอะนะครับ พอเยอะนะครับแล้วก็ไป เขาเรียกให้พรรคพวกนะครับชักจูงจูงจมูกพูดง่ายๆนะครับ คุณพี่กุลสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมานานะครับสู้ทุกท่านลุงนนท์สู้อยู่นะครับสู้อยู่แล้ว นะครับตอนนี้ พ่อภัยชัยบอกว่าลุงนนท์สู้ๆอย่างนั้นนะครับลุงนนท์ก็สู้ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น นะครับ เดี๋ยวถอยไปนิดนึงนะพ่อเอกเนาะ ครับมาใกล้เกินไปหรือเปล่า อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเอาแล้วทำอะไรใส่ลุงเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาลองสิเอาจะเล่นกับลุงใช่ไหม ลองกล้าไหมกล้าเล่นกับลุงไหมเนี่ย ไม่กล้าไม่กล้า เอาเข้ามาใกล้ลุงอีกแล้วมาใกล้ๆคิดว่าลุงไม่กลัวหรือไงอยากเข้ามาใกล้มาก มาแล้วพี่น้องมาโอ้ เอาใกล้ใกล้เอา พ่อเอกโอ้วันนี้นะครับพ่อเอกมาใกล้ลุงแบบชนิดที่แบบโอ้เส้นยาแดงผ่าแปดเลย เอาแล้ว เอาควันต้าไม่ได้ลงแล้วพ่อเอกไม่ให้ลงแล้ว ครับพ่อ เอาส่งเสียงขอบคุณครับนอนเอานั่ง โอ้สุดยอด ลุกแล้วลุกแล้วพ่อเอกลุกแล้ว โอ้ยอาบน้ำเย็นสบายสบายดีจริงๆ
ล้างเท้าให้หน่อย เย็นเย็นเย็นพ่อเย็นเย็น ล้างตูดหน่อยล้างตูดข้างหลังไม่ได้ไม่ถูเลยพ่อ เลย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 รอเลยเนี่ยเห็นบ่
เห็นไหมล่ะพี่น้องนะครับ เย็นไหมครับ พ่อเอกเย็นไหมแล้วทำไมไม่หันหน้าไปทางกล่องบ้าง พ่อเอกทำไมไม่หันหน้าไปทางกล่องบ้างทำไมมาอยู่กับลุงเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ย หรือคิดอะไรกับลุงไหมเนี่ย
ใจแล้วเนี่ยได้ล้างตัวนี่
คิดอะไรกับลุงไหมเนี่ยเอามาว่าไง เอากล้วยใช่ไหม อ้าวแผนกกล้วยเอากล้วยมา2 ชุด เอามาให้พ่อเอกหน่อย นี่ขอบคุณครับ รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง เอามา2 ล้านล้านไหนก็ได้เอามาเลย
บอกแล้วว่า2 ล้านบาทบ่
ห่วย สาธุ ขอบคุณแม่แม่ FC นะ แม่แม่ FC เนี่ยเขาเป็นห่วงรู้ไหม ทำตัว อย่างงอแงเหมือนควานต้า อย่างพ่อเอกเนี่ยดีโอ้โหล้างแล้วขัดโอ้โห ดูพี่น้องนะครับ พ่อเอกรอก่อนรอก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ